บิลลี่ พอละจี รักจงเจริญ แท้จริงแล้วเรื่องราวของเขาเป็นเพียงแค่การหายตัวไปธรรมดาธรรมดา หรือมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ซับซ้อนกว่านั้น ใครคือบิลลี่ เขาหายไปไหน และทำไมเรื่องราวของเขาจึงเชื่อมโยงกับการต่อสู้ของชาวกะเหรี่ยงบางกลอยที่ยาวนานนับสิบปี วันนี้เราจะพาทุกท่านไปไขปริศนาทีละเปลาะตั้งแต่จุดเริ่มต้นของความขัดแย้ง ยุทธการตะนาวศรีที่นำไปสู่การเผาทำลายบ้านเรือน ไปจนถึงจดหมายสุดท้ายที่บิลลี่เขียนทิ้งไว้ ก่อนที่เขาจะหายตัวไปอย่างลึกลับ เกิดอะไรขึ้นกับบิลลี่ในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ข้อกล่าวหาเรื่องการควบคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่อุทยานเป็นจริงหรือไม่ และอะไรคือกระดูกในถัง สองร้อย ลิตร ที่ถูกพบกลางเขื่อนแก่งกระจาน ที่ทำให้คดีนี้พลิกผันและกลายเป็นคดีประวัติศาสตร์ ที่นำไปสู่การบังคับใช้กฎหมายสำคัญ อย่างพรบป้องกันการซ้อมทรมาน อุ้มหาย พอละจี รักจงเจริญ หรือที่เราคุ้นเคยกันในนามบิลลี่ เป็นชาวกะเหรี่ยงแห่งบ้านบางกลอย อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี เขาไม่ใช่เพียงคนธรรมดา แต่เป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิของชนชาติพันธุ์กะเหรี่ยง ที่ยืนหยัดต่อสู้เพื่อที่ดินทำกิน และวิถีชีวิตดั้งเดิมที่ผูกพันกับป่ามาอย่างยาวนาน บิลลี่มีบทบาทสำคัญในการเป็นปากเป็นเสียงให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายภาครัฐ ซึ่งบ่อยครั้งนำไปสู่ความขัดแย้งระหว่างชาวกะเหรี่ยงกับเจ้าหน้าที่รัฐ โดยเฉพาะในประเด็นเรื่องที่อยู่อาศัยและการไล่รื้อชุมชนดั้งเดิม หนึ่งในกรณีสำคัญที่บิลลี่เป็นแกนนำในการต่อสู้ คือเหตุการณ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งมีการเข้ารื้อทำลายบ้านเรือนและทรัพย์สินของชาวกะเหรี่ยงกว่า ยี่สิบ ครอบครัว เรื่องราวนี้มีรากฐานมาจากประวัติศาสตร์อันยาวนานของชาวกะเหรี่ยงแห่งแก่งกระจาน ย้อนกลับไปในอดีต ชาวกะเหรี่ยงที่แก่งกระจานอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าบางกลอยบน ใจแผ่นดิน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของพวกเขามาอย่างยาวนานนับศตวรรษ แต่สถานการณ์เปลี่ยนไปเมื่อมีการประกาศให้พื้นที่ดังกล่าวเป็นอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ การประกาศเขตอุทยานนี้ได้สร้างความท้าทายครั้งใหญ่ให้กับชาวกะเหรี่ยง เพราะรัฐต้องการให้พวกเขาอพยพลงมาอาศัยในพื้นที่ที่จัดสรรให้ใหม่ คือบ้านโป่งลึกบางกลอย แน่นอนว่าการโยกย้ายถิ่นฐานไม่ใช่เรื่องง่าย ชาวบ้านบางส่วนตัดสินใจลงมาตามข้อเสนอของรัฐ แต่กลับพบว่าพื้นที่ใหม่นั้นไม่มีที่ดินทำกินเพียงพอต่อการดำรงชีวิตตามวิถีเดิมของพวกเขา ความจำเป็นในการเพาะปลูกและหาเลี้ยงชีพทำให้ชาวบ้านหลายคนตัดสินใจกลับไปใช้ชีวิตอย่างพื้นที่เดิมที่เคยเป็นใจแผ่นดินของพวกเขา การกระทำนี้เองที่จุดชนวนความขัดแย้งระหว่างภาครัฐและชาวบ้านกะเหรี่ยงบางกลอยกลุ่มนี้ให้คุกรุ่นมาเป็นเวลายาวนานและในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ความขัดแย้งก็ประทุขึ้นในสิ่งที่ถูกเรียกว่ายุทธการตะนาวศรีได้มีการเข้าปฏิบัติการเผาทำลายสิ่งปลูกสร้างและยุ้งช้างเก็บข้าวของชาวบ้านกะเหรี่ยงบางกลอยมีรายงานว่าบ้านเรือนและทรัพย์สินหลายอย่างถูกทำลายลงบิลลี่เองก็ได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือชาวบ้านและเป็นพยานสำคัญในเหตุการณ์ครั้งนั้น จำได้ว่าตอนนั้นมีภาพข่าวออกมาเยอะมากเกี่ยวกับการเผาทำลายบ้านเรือนของชาวบ้านซึ่งสร้างความสะเทือนใจให้กับผู้คนจำนวนมากหัวหน้าอุทยานในขณะนั้นได้ออกมาชี้แจงว่าเป็นการดำเนินการตามกฎหมายและปฏิเสธว่าไม่ได้มีการเผาบ้านเรือนแต่เป็นการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่รุกล้ำพื้นที่อุทยานอย่างไรก็ตามข้อเท็จจริงในที่เกิดเหตุและคำบอกเล่าของชาวบ้านกลับแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงแม้ว่าในภายหลังศาลปกครองสูงสุดจะมีคำวินิจฉัยชี้ว่ายุทธการตะนาวศรีเป็นการใช้อำนาจเกินขอบเขตและสั่งให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจ่ายค่าชดเชยให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบแต่ศาลก็ยังคงยืนยันว่าชาวบ้านไม่มีสิทธิ์อาศัยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวเหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของปัญหาที่ดินทำกินและสิทธิของชนพื้นเมืองในไทยภายใต้กรอบของกฎหมายที่ดินและป่าไม้ของรัฐ หลังจากนั้นแม้จะไม่มีเหตุการณ์รุนแรงปรากฏเป็นข่าวใหญ่เหมือนยุทธการตะนาวศรีอีกแต่ความตึงเครียดก็ยังคงมีอยู่ชาวบ้านบางส่วนยังคงพยายามกลับขึ้นไปอยู่อาศัยในพื้นที่ดั้งเดิมและเจ้าหน้าที่ก็ยังคงมีปฏิบัติการอพยพกลับลงมาการต่อสู้ของบิลลี่จึงยังคงดำเนินต่อไปเพื่อเรียกร้องให้มีการยอมรับวิถีชีวิตและสิทธิในการอยู่อาศัยของชาวกะเหรี่ยงบางกลอยอย่างเป็นรูปธรรมนี่คือบริบทและพื้นเพสำคัญของความขัดแย้งที่บิลลี่เข้ามามีส่วนร่วมอย่างเข้มข้นซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่นำไปสู่เรื่องราวการหายตัวไปอย่างเป็นปริศนาของเขา ก่อนที่บิลลี่จะหายตัวไปอย่างลึกลับ มีเอกสารชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งที่ถูกเปิดเผยออกมาในภายหลัง ซึ่งเป็นลายมือของบิลลี่เองที่เขียนไว้ โดยมีเจตนาที่จะถวายฎีกาถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อขอความช่วยเหลือ และแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านบางกลอยที่ยาวนานหลายสิบปี จดหมายฉบับนี้ไม่เพียงเป็นพยานหลักฐานถึงการต่อสู้ของเขา แต่ยังเป็นเสมือนพินัยกรรมทางอ้อมที่บันทึกความหวังและความต้องการของชุมชนก่อนที่เขาจะหายไป ในจดหมายฉบับนั้น บิลลี่ได้รวบรวมข้อเรียกร้องหลักๆของชาวบ้านไว้สองประเด็นสำคัญ ซึ่งสะท้อนถึงปัญหาที่เรื้อรัง และเป็นหัวใจของการดำรงชีวิตของชาวกะเหรี่ยงบางกลอยอย่างแท้จริง ประเด็นแรก บิลลี่เรียกร้องให้พวกเราได้มีสิทธิ์อยู่ในพื้นที่บ้านบางกลอยบน ซึ่งเป็นพื้นที่ดั้งเดิมที่บรรพบุรุษของพวกเขาเคยอาศัยอยู่ ข้อเรียกร้องนี้ยังรวมไปถึงการขอให้เจ้าหน้าที่อุทยาน ต้องไม่ไปรังแก ขับไล่ จับกุม เผาบ้าน เผายุ้งข้าว ทำลายพิธีกรรมทางความเชื่อของพวกเขาที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ และไม่ทำลายทรัพย์สินของชาวบ้าน บิลลี่เน้นย้ำว่าการได้อยู่กันเป็นหลักแหล่ง จะนำมาซึ่งความมั่นคงในคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ และสุขภาพจิตใจที่ดี ซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวบ้านโหยหามาตลอด ข้อนี้สำคัญมาก เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องที่ดิน แต่เป็นเรื่องของอัตลักษณ์ วัฒนธรรม และจิตวิญญาณของชุมชนกะเหรี่ยง ที่ผูกพันกับป่าและพื้นที่ดั้งเดิมมาอย่างลึกซึ้ง การถูกขับไล่และทำลายวิถีชีวิตไม่ใช่แค่ทำให้พวกเขาไม่มีที่อยู่ แต่ยังทำลายความเชื่อและความมั่นคงทางจิตใจด้วย ประเด็นที่สอง บิลลี่เรียกร้องให้มีการกันเขตพื้นที่ทำกินให้ชัดเจน เพื่อที่ชาวบ้านจะได้ไม่ต้องอดอยาก ทนทุกข์ ทรมาน อยู่แบบหลบๆซ่อนๆ และกระจัดกระจายอยู่ในป่า ใช้ชีวิตเหมือนคนป่า และยังเป็นการป้องกันปัญหาการบุกรุกป่าพื้นที่อุทยานด้วย นั่นหมายความว่าหากชาวบ้านมีที่ดินทำกินเป็นหลักแหล่งและชัดเจน พวกเขาก็จะไม่ต้องเข้าไปบุกรุกป่าเพื่อหาเลี้ยงชีพ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อทั้งชาวบ้านและสิ่งแวดล้อม จดหมายฉบับนี้เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงเจตนาอันบริสุทธิ์ของบิลลี่ในการต่อสู้เพื่อชุมชนของเขา ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว แต่เพื่อสิทธิขั้นพื้นฐานในการดำรงชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี และเพื่อการอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับป่าอย่างยั่งยืน การที่บิลลี่ต้องเขียนจดหมายถวายฎีกาเช่นนี้ สะท้อนถึงความสิ้นหวังในกระบวนการยุติธรรม และกลไกปกติที่ดูเหมือนจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาของเขาได้ และนี่คือความหวังสุดท้ายที่บิลลี่ได้ทิ้งไว้ก่อนที่ชะตากรรมอันน่าเศร้าจะมาถึงตัวเขา เรื่องราวการหายตัวไปของบิลลี่ เริ่มต้นขึ้นในเทศกาลสงกรานต์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พอละจีรักจงเจริญ หรือบิลลี่ได้ออกจากบ้านของเขาเพื่อทำภารกิจส่วนตัว นั่นคือการเดินทางไปเยี่ยมมารดา ซึ่งพำนักอยู่ที่หมู่บ้านโป่งลึก ตำบลห้วยแม่เพรียง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี หมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ซึ่งเป็นพื้นที่เดียวกับความขัดแย้งที่บิลลี่พยายามต่อสู้เพื่อชาวบ้านมาตลอด การเดินทางไปเยี่ยมมารดาครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติในวิถีชีวิตของชาวบ้านในพื้นที่ แต่แล้วสัญญาณของความผิดปกติก็เริ่มปรากฏขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พี่ชายของพอละจีได้โทรศัพท์สอบถามพินนภาพฤกษาพันธ์หรือมืนอ ภรรยาของบิลลี่ เพื่อถามว่าบิลลี่กลับถึงบ้านแล้วหรือยัง ในตอนนั้นบิลลี่ยังไม่กลับมา สัญญาณเล็กๆนี้เริ่มสร้างความกังวลกับคนในครอบครัว ลองนึกภาพความรู้สึกของครอบครัว การที่คนในบ้านหายไป โดยไม่กลับมาตามเวลาที่คาดไว้ ยิ่งเป็นในพื้นที่ที่เคยมีความขัดแย้งเกิดขึ้น ยิ่งทำให้ความกังวลทวีคูณ ด้วยความวิตกกังวลที่ไม่สามารถติดต่อบิลลี่ได้ และไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พินนภาภรรยาของบิลลี่จึงตัดสินใจเข้าแจ้งความต่อเจ้าพนักงานตำรวจ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ช่วยติดตามหาตัวสามี การแจ้งความในครั้งนี้เป็นขั้นตอนแรกอย่างเป็นทางการในการพยายามคลี่คลายปริศนาการหายตัวไปของบิลลี่ แต่ในวันเดียวกันนั้นเองก็มีข้อมูลสำคัญที่ถูกส่งมายังครอบครัว จากนายกระทงโชควิบูลย์ผู้ใหญ่บ้าน ได้แจ้งแก่ครอบครัวว่าพอละจีถูกเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติคุมตัวไป ผู้ใหญ่บ้านกระทงได้รับแจ้งเรื่องนี้จากพี่ชายของบิลลี่เมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ซึ่งเป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกับที่บิลลี่หายตัวไป เมื่อทราบข่าว ผู้ใหญ่บ้านกระทงจึงรีบเดินทางไปที่สถานีตำรวจเพื่อขอประกันตัวบิลลี่ แต่ปรากฏว่าเขาไม่พบบิลลี่อยู่ที่สถานีตำรวจ นี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มซับซ้อนและน่ากังวลอย่างยิ่ง เพราะหากถูกควบคุมตัวจริง ทำไมจึงไม่พบตัวที่สถานีตำรวจ ภายหลังจากการสืบสวนสอบสวน เจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมบิลลี่ได้ออกมาให้ข้อมูลและอ้างว่า ในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พอละจีถูกเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจับกุมตัวจริง ในขณะที่เขากำลังนำน้ำผึ้งออกจากพื้นที่อุทยาน โดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเกี่ยวกับทรัพยากรป่าไม้ อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวอ้างว่า ได้ทำการปล่อยตัวไปแล้ว พร้อมกับรถจักรยานยนต์ของเขา และน้ำผึ้งของกลาง โดยไม่ได้ดำเนินคดีตามกฎหมาย การให้ข้อมูลว่ามีการจับกลุ่ม แต่ปล่อยตัวไปโดยไม่ดำเนินคดี เป็นจุดที่สร้างความคลางแคลงใจอย่างมาก เพราะโดยปกติแล้ว การจับกลุ่มผู้กระทำผิด จะต้องมีบันทึกการจับกลุ่ม มีขั้นตอน มีหลักฐาน และไม่ควรมีการปล่อยตัวไปโดยไม่ดำเนินคดี เว้นแต่เป็นกรณีที่มีคำสั่งหรือเหตุผลพิเศษ ซึ่งในกรณีของบิลลี่ ข้ออ้างนี้ยิ่งทำให้เกิดคำถามมากมาย ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าว เป็นเพียงคำกล่าวอ้างเพียงฝ่ายเดียว ไม่มีหลักฐานการปล่อยตัวที่เป็นทางการ และที่สำคัญที่สุดคือ บิลลี่ไม่เคยกลับมาถึงบ้านอีกเลยหลังจากนั้น การหายตัวไปของบิลลี่จึงไม่ใช่แค่เรื่องของหลงป่าหรือประสบอุบัติเหตุ แต่มันคือการหายตัวไปหลังจากที่ถูกระบุว่าอยู่ในการควบคุมของเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของคดีที่พลิกผัน และเต็มไปด้วยการต่อสู้เพื่อหาความจริงอันยาวนาน ปริศนาเริ่มต้นแล้ว บิลลี่อยู่ที่ไหน เขาถูกปล่อยตัวไปจริงหรือไม่ และถ้าถูกปล่อยตัวไปจริง ทำไมเขาถึงไม่กลับบ้าน คำถามเหล่านี้คือสิ่งที่ครอบครัวและสังคมไทยต้องการคำตอบ และจะนำไปสู่การต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนั้นบิลลี่ได้หายตัวไป หลังจากถูกเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานควบคุมตัวในข้อหาครอบครองน้ำผึ้งป่า เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นอย่างเรียบง่าย แต่กลับนำไปสู่การเดินทางอันยาวนานของการค้นหาความจริงและความยุติธรรม ในช่วงแรกของการหายตัวไป ครอบครัวของบิลลี่ โดยเฉพาะคุณมุนลอ ภรรยาของเขาไม่ได้นิ่งนอนใจ เธอและตัวแทนชาวกะเหรี่ยงเพื่อวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมเขตตะนาวศรีได้ยื่นหนังสือร้องเรียนต่อผู้ว่าราชการจังหวัด และผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพ พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อเรียกร้องให้มีการสอบสวนการหายตัวไปของบิลลี่ ภายใต้คำให้การของเจ้าหน้าที่อุทยาน ที่ระบุว่าได้ปล่อยตัวบิลลี่ไปแล้ว โดยมีน้องสาวบิลลี่เห็นบิลลี่ภายหลังปล่อยตัว แต่ข้อเท็จจริงนี้จริงเท็จแค่ไหน สองวันถัดมาในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คุณมึนอและทนายความได้ยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดเพชรบุรี ขอให้ศาลไต่สวนฉุกเฉิน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา เก้าสิบ โดยเชื่อว่าบิลลี่ยังคงถูกควบคุมตัวโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย โดยเจ้าหน้าที่อุทยานแก่งกระจาน พวกเขาหวังว่าศาลจะช่วยให้ทราบได้ว่าบิลลี่อยู่ที่ใด และหากยังคุมตัวไว้โดยไม่มีอำนาจ ก็ขอให้ปล่อยตัวบิลลี่ออกมา แต่ศาลจะว่าอย่างไร และจะมีความหวังหรือไม่ ความหวังริบหรี่ลง เมื่อวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ศาลฎีกาได้ยกคำร้องในคดีที่กล่าวหาอดีตหัวหน้าอุทยานแก่งกระจานตามมาตรา เก้าสิบ โดยให้เหตุผลว่าหลักฐานไม่เพียงพอ นี่คือจุดที่คดีเริ่มเข้าสู่ความมืดมิด ครอบครัวและผู้ที่เกี่ยวข้องต้องเผชิญกับความเจ็บปวด จากการที่กระบวนการยุติธรรมยังไม่สามารถนำความจริงออกมาได้ บิลลี่หายไปไหน ใครรู้ และจะมีความหวังที่จะตามหาเขาพบอีกหรือไม่ เวลาผ่านไปนานหลายปี คดีการหายตัวไปของบิลลี่ก็ยังคงเป็นปริศนาที่ไร้คำตอบ จนกระทั่งต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ ดี เอส ไอ ได้เข้ามารับคดีนี้ไปเป็นคดีพิเศษ และเริ่มสอบสวนอย่างจริงจังในปลายเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด การเข้ามาของ ดี เอส ไอ ถือเป็นแสงสว่างเล็กๆ ที่จุดประกายความหวังให้กับครอบครัวของบิลลี่อีกครั้ง แต่ ดี เอส ไอ จะสามารถทำในสิ่งที่หน่วยงานอื่นทำได้หรือไม่ พวกเขาจะพบเบาะแสที่ซ่อนอยู่หรือไม่ จุดเปลี่ยนสำคัญของคดีนี้เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อ ดี เอส ไอ ใช้ยานยนต์สำรวจใต้น้ำ ตรวจหาพยานหลักฐานในพื้นที่ใต้น้ำ บริเวณสะพานแขวน เขื่อนแก่งกระจาน และสิ่งที่พวกเขาพบนั้นน่าตกใจอย่างยิ่ง นั่นคือชิ้นส่วนกระดูกสองชิ้น ถังน้ำมัน สองร้อย ลิตร หนึ่งถัง เหล็กเส้น สองเส้น ถ่านไม้ สี่ชิ้น และเศษฝาถังน้ำมัน อะไรคือความเชื่อมโยงของสิ่งเหล่านี้ และใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ความจริงที่รอการเปิดเผย ชิ้นส่วนกระดูกเหล่านั้นถูกส่งไปยังสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ เพื่อทำการตรวจพิสูจน์ และผลที่ออกมาก็ทำให้ทุกคนตกตะลึง วัตถุที่พบเป็นชิ้นส่วนกระดูกกะโหลกศีรษะข้างซ้ายของมนุษย์ มีรอยไหม้สีน้ำตาล ร่วมกับรอยแตกร้าว และการหดตัวของกระดูกจากการถูกความร้อนที่อุณหภูมิ สองร้อยถึงสามร้อย องศาเซลเซียส นี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่บ่งชี้ถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้น และในที่สุดวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดี เอส ไอ ได้ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการว่า พบกระดูกมนุษย์ใกล้ถังน้ำมัน โดยกระดูกส่วนที่เป็นกะโหลกมีรอยไหม้และรอยแตกร้าว และที่สำคัญที่สุด เจ้าหน้าที่ยืนยันว่ากระดูกนี้เป็นของบิลลี่จริง ด้วยการตรวจสอบสารพันธุกรรมจากกระดูกและตรงกับมารดาของบิลลี่ ความจริงปรากฏ แต่ยังคงมีคำถามที่ค้างคา แม้จะยืนยันได้ว่าเป็นกระดูกของบิลลี่ แต่ก็ยังไม่สามารถฟันธงได้ว่าเขาเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร ใครคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการกระทำอันโหดเหี้ยมนี้ แรงจูงใจคืออะไร และความยุติธรรมจะมาถึงเมื่อไหร่ คดีนี้ยังคงเป็นบทเรียนอันเจ็บปวดของสังคมไทย และยังคงรอคอยคำตอบที่ชัดเจนและสมบูรณ์ หลังจากที่ ดี เอส ไอ ยืนยันว่าชิ้นส่วนกระดูกที่พบเป็นของบิลลี่ ความคืบหน้าสำคัญก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ได้อนุมัติหมายจับอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน และพวกรวม สี่ คน ในคดีฆาตกรรมบิลลี่ด้วย หก ข้อหานี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่าความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย และผู้กระทำผิดจะต้องเผชิญหน้ากับกระบวนการยุติธรรม วันรุ่งขึ้น อดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน และพวกรวม สี่ คน ได้เดินทางเข้ามอบตัว และยืนยันความบริสุทธิ์ พร้อมที่จะต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรม การเข้ามอบตัวครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในคดีที่จะนำไปสู่การพิสูจน์ข้อเท็จจริงในชั้นศาลแต่การต่อสู้ในชั้นศาลจะออกมาในรูปแบบใด และใครจะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ เส้นทางแห่งการต่อสู้คดีที่ยาวนาน กินเวลาหลายปี จนกระทั่งวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดี เอส ไอ ได้นำอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน และพวกรวม สี่ คน ยื่นฟ้องต่อศาลอาญา คดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง เพื่อส่งตัวให้พนักงานอัยการ สำนักงานคดีพิเศษ ในความผิดฐานฆาตกรรม โดยไตร่ตรองไว้ก่อน นี่คือจุดสูงสุดของกระบวนการยุติธรรม ที่จะนำไปสู่การตัดสินชะตากรรมของผู้ถูกกล่าวหา และเป็นบทสรุปที่หลายคนรอคอย และในที่สุดหลังจากบิลลี่หายตัวไปนานกว่า เก้า ปีศาลก็ได้มีคำวินิจฉัยในคดีนี้ การพิจารณาของศาลระบุว่า ขณะจับควบคุมตัวบิลลี่ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้น เข้าข่ายละเมิดประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ในกรณีปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ โดยศาลพิเคราะห์จากพยานหลักฐานแล้วเห็นว่า ไม่ได้เขียนบันทึกจับกลุ่มบิลลี่ นี่คือความผิดที่ศาลตัดสิน อย่างไรก็ตาม ในส่วนของข้อหาฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน และการอำพรางศพศาลยกฟ้อง โดยให้เหตุผลว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอ เช่นเดียวกับลูกน้องอีกสามคน ที่ศาลพิพากษายกฟ้องทั้งหมด จากคำพิพากษาของศาล คนไทยจึงมีมุมมองออกเป็นหลายฝ่าย ฝ่ายที่เชื่อว่ามีความผิด โดยเฉพาะข้อหาที่ถูกยกฟ้อง กลุ่มนักสิทธิมนุษยชน ภาคประชาสังคม และผู้ติดตามคดี แสดงความผิดหวังอย่างยิ่งกับคำพิพากษาที่ยกฟ้องข้อหาฆาตกรรม เพราะมองว่าแม้จะพิสูจน์ไม่ได้ชัดเจนว่ากระดูกที่พบเป็นของบิลลี่ แต่การหายตัวไปอย่างลึกลับ หลังถูกควบคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่รัฐ รวมถึงหลักฐานอื่น ๆ ที่ ดี เอส ไอ เคยนำเสนอ ทำให้พวกเขาเชื่อว่ามีการฆาตกรรมอำพรางเกิดขึ้นจริง และมองว่าคำตัดสินตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นเพียงความผิดเล็กน้อย ที่ไม่ใช่หัวใจหลักของคดี ฝ่ายที่ยอมรับผลทางกฎหมาย มักจะใช้คำพิพากษาที่ยกฟ้องข้อหาฆาตกรรม มาเป็นเครื่องยืนยันความบริสุทธิ์ในคดีที่ร้ายแรงที่สุด โดยมองว่าท่านถูกกลั่นแกล้ง และถูกพยายามทำให้เป็นแพะรับบาปในคดี ท่านเป็นข้าราชการน้ำดีที่ทำหน้าที่ปกป้องชาติอย่างเข้มแข็ง แม้จะถูกคุกคาม ซึ่งในมุมนี้การกระทำที่รุนแรงบางอย่าง อาจถูกมองว่าจำเป็นเพื่อรักษาผลประโยชน์ส่วนรวมของชาติ กลุ่มที่ยึดมั่นในหลักกฎหมาย มองว่าคำพิพากษาต้องเป็นไปตามพยานหลักฐานที่ศาลรับฟังได้ แม้จะมีข้อสงสัยทางสังคม แต่หากหลักฐานไม่แน่นหนาพอศาลก็ต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย ปริศนาของคดียังคงอยู่ ผู้ร้ายที่แท้จริงคือใคร ทั้งหมดนี้ยังคงเป็นปริศนาถึงทุกวันนี้ แต่คดีบิลลี่ไม่ได้จบลงเพียงแค่นั้นครับ การหายตัวไปของบิลลี่ได้กลายเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันให้เกิดกฎหมายที่สำคัญยิ่งของประเทศ นั่นคือพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมาน และการกระทำให้บุคคลสูญหาย หรือพรปป้องกันการซ่อมทรมานอุ้มหาย ซึ่งเพิ่งประกาศบังคับใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก การเดินทางของกฎหมายฉบับนี้ก็ไม่ได้ราบรื่นนัก ในช่วงเวลาใกล้ประกาศใช้ ดูเหมือนจะมีปัญหามากมาย ไม่ว่าจะเป็นการอ้างถึงข้อบังคับต่างๆของกฎหมาย ที่ตำรวจแจ้งว่าไม่สามารถจัดหาอุปกรณ์และกำลังคนให้ทันต่อการบังคับใช้กฎหมายนี้ได้ และสถานการณ์ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก เมื่อคณะรัฐมนตรีที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีมติออกพระราชกำหนดพรกเพื่อเลื่อนการบังคับใช้พรปป้องกันการซ่อมทรมานอุ้มหายออกไป นี่คือความพยายามที่จะชะลอการบังคับใช้กฎหมายนี้ แต่ทว่าในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยที่สำคัญยิ่ง โดยตีตกพรกแก้ไขเพิ่มเติมพรปป้องกันการซ่อมทรมานอุ้มหาย โดยระบุว่าไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง วรรคหนึ่ง และให้พรกฉบับดังกล่าวไม่มีผลใช้บังคับมาแต่ต้น นั่นคือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่คือชัยชนะของหลักนิติรัฐและประชาชน เท่ากับว่าพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการให้บุคคลสูญหาย หรือพรปป้องกันการซ่อมทรมานอุ้มหาย มีผลบังคับใช้แล้วอย่างสมบูรณ์ นี่คือกฎหมายที่จะช่วยคุ้มครองสิทธิมนุษยชน และป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์การซ่อมทรมาน หรือการอุ้มหายขึ้นอีกในประเทศไทย และนี่คือมรดกที่สำคัญที่มาจากคดีของบิลลี่คดีการหายตัวไปของบิลลี่จึงไม่ใช่เรื่องราวการหายตัวไปของคนคนหนึ่ง แต่เป็นเรื่องราวการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม การผลักดันกฎหมาย และการเปลี่ยนแปลงในสังคมไทย ซึ่งยังคงต้องติดตามต่อไปว่า บทสรุปทั้งหมดจะออกมาเช่นไร และกฎหมายฉบับนี้จะสามารถป้องกันและปราบปรามการกระทำอันโหดร้ายเหล่านี้ได้อย่างแท้จริงหรือไม่